แปรงฟันบ้างนะชื่น แหมว่าแต่เขาจะไม่ดูตัวเองเลย อืม บัวบานสังเกตว่าโอ้ชื่นเริ่มอ้วนแล้วนี่หว่า สวัสดีครับ พบกับเราช่อง Elephant Thailand Elephant Thailand ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นไงลูกเมื่อวานเห็นนอนแต่สองทุ่มเลย สบายดีป่ะ อ้าวอึง อึงอะไรน่ะ ชื่นใจไปเลยลูกชื่นใจ อืม อืมอืมอืม อืม บรรยากาศยามเช้านะ ดูซิ ดูซิเปิดดูหน่อย ไงเมื่อคืนนอนอิ่มไหมลูกโอ้ยนอนอิ่มนะครับดูจากสภาพแล้วอ้วนมาก นอนจนอ้วนนะครับ อาจจะปั๊บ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 โอ้โหยืดเส้นยืดสายครับ นี่ อืมดูสิชื่น อืม เอา ไงชื่อลูก เดี๋ยวพาไปเล่นดิน เอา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  แต่ละตัว อืมเอา อืมอืมเอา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  เอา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  เอาเอาเอาไปเอา อือหือ เฮ้ย โอ้ เอา เอา โอ้โหพ่อ อยากได้ผม เอาหญ้ามาแทนผมก่อน อืม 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 เอา ดูชื่นอยากเล่นละ รอแป๊บหนึ่งลูก เดี๋ยวจะ พาไปเล่นลูก ชื่นบอกบัวไม่กินหนูกินเอง อืม ถ้าผูกไม่ถึงกันนี่ คงจะตีกันทั้งคืนอ่ะ อ้าวบอกโชว์ท่ายากก่อนวันนี้ ตื่นเช้ามา แหม อืม อืม เอาละครับโอ้โหอยากแกล้งกันนะฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอลูก จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บคิดถึง อยู่ใกล้แค่เอื้อมมือแต่มันอยู่แสนไกล โอ้โห ยิ่งเธอเป็นเพื่อน เหมือนเพื่อนสนิท ยิ่งไม่มีสิทธิ์อีกต่อไป อืม อ้าว ผมจะกวาดขยะก่อนนะฮะแล้วค่อย อืม พาชื่นไปเล่นนะ อากาศก็ดีแล้วนี่ เย็นๆอย่างนี้นี่ของ แบบอารมณ์ขึ้นดีมากเลย โอ้ ดูความ แล้วต้องมาแล้วมาแล้วมึงยังเข็ดมึงยังเข็ด โอ้ยโอ้ยชื่น แปรงฟันบ้างนะชื่น แหมว่าแต่เขาจะไม่ดูตัวเองเลย อืม บัวบานสังเกตว่าโอ้ชื่นเริ่มอ้วนแล้วนี่หว่า แต่ก็เพราะผมมันนะ ดักก็สิโอ้โหซาร่า อือหือซาร่า แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โหซาร่า ช่างดักไงเหลือเกิน อือหือ เต็มจอเลย คือนอนตั้ง สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มมาแล้วอ่าอึเต็มตัวจ้ะจ้ะเอาเอา เอาอะไรกันแล้วเอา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 มัน มันเก่งได้ถือมันเก่งได้มึง พ่อโตละบ้าน เออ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห สองพี่น้องของขึ้นเลยกันนะครับ ครับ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  เอาเอาโอ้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  นี่นี่เขาเรียกว่าช้างผานศึกครับ อืมอืม เอ้ยเอ้ยมาเฮ้ย อ๋อมีแต่ซุ่มนักเลงเหรอวะ อืมอืมเอาเตะเตะเตะ อืม จะใส่เขียวพี่โบราณสักบาทหนึ่ง อืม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  แต่ละตัวครับ อืม หมดแล้วไม่แห้งหลาย อืม เราเล่นด้วยกันครับ เฮ้ยหยอกกันเฮ้ย สู้ๆเลย อืม ปล่อยให้เล่นด้วยกันจริงก็ แทงกันสองคนนี้ มันก็ใช้ย่อยนั่นนะดังโกง นี่ก็ ใช้ย่อยนี่ ดากยังไง แล้วดึงมือแล้วครับอือหืออือหืออือหือครับ เขากำลัง รัดข้อกันอยู่ครับว่าใครจะชนะโอ้โหระหว่างฝ่ายซ้ายบัวบานอ้าวผิดครับฝ่ายซ้ายชื่นใจฝ่ายขวาบัวบาน หญิงกับชายเจอกันจะเป็นยังไง อือหือครับ พอแล้วครับ ปั๊บปั๊บ แต่ว่าเราลุกไม่ขึ้นครับติดดาก อื้อหือ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บลุกครับปั๊บปั๊บขึ้นมาแล้ว มาแม่ชินมาแม่ ชินมามึงก็มึงก็มาวะโอ้โหบัวบานอยากไปมากครับ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ครับอยากไปขึ้นชื่อมังเลย อาการมันเลยกระวนกระวาย อาการเป็นไงลูก บอกว่าอยากเตะชื่อสักทีครั้ง แต่ทีมมันอาจทำร้ายพ่อสิง มันเจอบัวบาน ยออาชี ลูกเตะสลาตัน โอ้โหลูกเตะข้าอัน เออ เออ ภาษาช้างเด็กเล่นด้วยกันโอ้โหเออเออเออ แต่อันนี้มันซาดิสนะครับนี่ ถ้าได้เป็นสามีไปเหมือนคนอ่ะ มันจะบอบช้ำร่างกาย อืมอืม อืม เดี๋ยวกวาดขยะเสร็จก็จะพา บัวบานกับชื่นใจไป ถูเล่นดินเล่นดอนนะฮะ ฝากกดตับตะไคร้กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์อย่าลืมสติกเกอร์บัวบานแล้วก็วันที่ยี่ พรุ่งนี้นะครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์มีงานมหกรรม ใครอยากมาเยี่ยมชมก็มาได้นะครับ สติกเกอร์บัวบานก็มีครับสติกเกอร์ดาวก็มีนะครับสวัสดีครับ เอ้ย ดักไงลุกขึ้นเบื้องน่ะ เอ้ยว่าข่อยดักไงแต่ตายว่าพอเสีย อืมอืมอืมค่อยขั้นแค่แล้ว ค่อยเกาแค่ก่อน ปั๊บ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  เอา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  เอาเอาเอาโอ้โอ้แต่ละตัวเอา อืม ต้องให้แม่มาอยู่กลางทางการไอ้เจ้าคนไล่ไอ้ชินไป บ้านกุ้งนิ้วเลย เออนักเลงแท้เพิ่นเลย ชินไป นี่เอาตีนกูไป สวัสดีครับ